คำเตือนเกมนี้มีเนื้อหาสยดสยองและไม่เหมาะกับผู้ชมทั่วไปกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีเล่นดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ KarosPPM Channel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม House นะครับ เกมผีภาพพิกเซลที่อาจจะดูเหมือนน่ารัก แต่ที่จริงนั้นมีความดำมืดซ่อนอยู่ ถ้าจะถามว่าดำมืดขนาดไหนก็คือ มันมืดจนกระทั่งผมต้องตั้งคำเตือนต้นคลิปเพื่อไม่ให้ YouTube เอาไม้ตีหมาฟาดผมอีกรอบเอาล่ะเข้าเกม อ๋อ อ่าเอาล่ะผมเหมือนจะเป็น เด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาครับผมเออเกมนี้ผมไม่ได้อ่านข้อมูลมาก่อนเลยนะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง อันนี้อ่าน moving day หลังจากที่ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่บางครั้งฉันก็ไม่สามารถบอกได้เลยว่าตอนนี้ฉันตื่นอยู่หรือว่าฝันไปวันต่างๆที่ผ่านไปนั้นเหมือนว่ามันจะกลายเป็นภาพเบลอซึ่งรวมกันไปซะแล้วอ๋อ รู้สึกว่านางผู้หญิงนี่จะมีเอ่ออารมณ์ความรับไม่ได้หลังจากย้ายบ้านใหม่ครับผมกดชิปเพื่อ sprint เพื่อวิ่งอ่ะรับทราบ เป็นการวิ่งที่ช้าแล้วก็หมดแรงไวที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นเลย เออสวัสดีแมวสวัสดีมามะลูกคิดยังไงที่วันนี้พวกเราจะไปนอนบ้านเพื่อนกันอะนะเอ่อถามว่าคิดยังไงเหรอหนูไม่คิดอะไรมากหรอกแม่แต่หนูสงสัยว่าทำไมแม่ต้องตอกตะปูล็อกห้องนั้นไว้ด้วยแม่ขังพ่อไว้ในนั้นพ่อไปเล่นไฮโลมาเหรอ โอ้อันนี้ใครเนี่ย เฮ้ย what's up man ฉันเกลียดห้องนี้ ฉันเกลียดกำแพงนี้ไอ้ย่าเกลียดทุกอย่างเลยเว้ย ไม่น้องสาวก็พี่สาวผมอะผมว่า อืมเอ่อ journal entry มีบันทึกอะไรเขียนอีก เฮ้ย ไอ้ what the What the แม่จ๋ามีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ในส้วมอ้ายอ่า The toilet มีบางอย่างอยู่ในส้วมนั่นฉันได้ยินเสียงมันกระซิบหาฉันอยากให้ฉันทำสิ่งที่ไม่ดีไม่แน่ถ้าเกิดฉันฟังมันมันอาจจะหยุดเสียงนั่นก็ได้เวลก็ ผมไม่รู้นะว่าฟังเนี่ยหมายความว่ายังไงก็คือแบบให้ยืนอยู่เฉยๆกันเหรอโอเค เอาล่ะ ซัมมอนปีศาจจากใต้ส้วมแล้วฟังเสียงมันผู้รอบรู้แห่งโถปลดทุกข์ท่านมีปัญญาจะมอบให้ข้าหรือเปล่า สวัสดีค่ะเอา เออ กินทั้งตัวเลยเว้ยไหนบอกว่าถ้าเกิดฟังมันจะไม่ทำอะไรวะเนี่ยเออแม่หนูทีหลังอย่าฟังสัตว์ประหลาดในส้วมแล้วกันเออไม่ถึงห้านาทีก็ตายแล้วสองรอบเออห้องน้ำนั่นไม่ดีอย่างแรงฮะอย่าไปเข้าเลยเอาล่ะถ้าจะไม่ผิดมีคนอยู่ในห้องนี้อ่ะอ๋อนอนอยู่แล้วโทษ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 โอเคผมเป็นคนตื่นเช้าแฮะสรุปยังไม่มีใครตื่นเลยมีตัวนี้ตื่นคนเดียว เออแต่ก็อย่างน้อยมันก็มีเวลาให้เรามาเตรียมตัวนู่นนี่นั่นละกันผมว่า เอ่อ ห้องนี้ก็ล็อกอีกห้องข้างล่างนี่คืออะไร เหมือนจะเป็นประตูบ้านแฮะ อืม อันนี้ผมคิดไปเองหรือผมคาดว่าถ้าเกิดใครไปเล่นเปียโนนั่นมันจะมี Final Destination เกิดขึ้นเว็บ สงสัยจะคิดมากไปเองฮะเอาล่ะเอาไงดีเนี่ยตอนนี้ ทำไมปิดไฟปุ๊บมันต้องมีเสียงแปลกๆอะแม่ว่างละแม่จ๋า มีสัตว์ประหลาดในส้วมอ้าวนี่น้องสาวของเธอยังหลับอยู่เลยงั้นเหรอแม่ชักจะเป็นห่วงแล้วสิช่วงนี้เธอไม่ค่อยจะรู้สึกสบายสักเท่าไหร่ ป่วยเหรอแล้วเอ่อถ้าเกิดอย่างนั้นก็เข้าใจได้อยู่แล้วครับเพราะว่าบ้านเรามีตัวอะไรก็ไม่รู้สิงอยู่ สองอย่างแล้วด้วยเนี่ยเออ อยู่เป็นเพื่อนหน่อยแม่อาล่ะแท็บบี้ได้โปรดใจเย็นหน่อยนะแม่รู้ว่าลูกหิวโอเครับทราบอันนั้นคือกำลังทำแซนด์วิชอยู่ใช่ปะยับน่าจะใช่ครับผมอันนี้คืออะไรเนี่ย ไซเคิลพอ เอ่อนมเหรอ นั่นแหละนมให้แมวกินได้ปะ อ่าได้เว้ย อ่าอร่อยไหมเหมียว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 นั่นแหละผมได้กุญแจมาแฮะเอาให้ใครดีให้น้องสาว เอิม น้อง อย่าไปอยู่ตรงนั้นได้โปรดตรงไหนก็ได้ขอแค่อย่าเป็นตรงนั้นเห็นไหมนะเครื่องหมาย Final Destination ข้างบนหัวเลยน้องเออ สาธุอย่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันเวรกรรมเอ่อกุญแจนี้ห้องนี้ล็อกโอเค เอ่อตรงนั้นคืออะไรอ่ะ เออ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 แม่ แม่ แต่ What the บ้านเราเอาอะไรโยนท่อน้ำทิ้งวะเนี่ยเสียงอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้เสียงอะไรอ๋อเสียงเขียนหนังสือหรือเปล่า ในครั้งแรกฉันก็รู้สึกเจ็บอยู่หรอกนะแต่เมื่อผ่านๆไปฉันก็ไม่รู้สึกอีกแล้ว ฉันไม่รู้อีกแล้วว่าอะไรคือความจริงอีกต่อไปเว็บฉันตื่นมาในวันเดียวกันสามครั้งแล้ว เหมือนว่านางนี่จะมีเอ่อตกอยู่ในลูปฝันร้ายอะไรสักอย่างครับผมเออ แม่หนูเอ้ย ช่างน่าเศร้าซะเหลือเกินเอาล่ะเอ่อ ในบ้านเรา ป้อนหนูด้วยอะไรทำไมมันถึงไซส์นั้นวะเนี่ย แม่ผสมสารเคมีอะไรสักอย่างลงไปในน้ำหรือเปล่าโอ้แมวตื่นเลย วันนี้เจ้าเหมียว โทษทีที่ทำให้ตื่น เมียวโอเค อันนี้คืออะไรเนี่ยโบลิ่งเหรอ ทำอะไรได้บ้าง เอาอยู่เอามาวางตรงนี้ได้ปะ อะกับดัก อ่า น่าจะใช้กับหนูได้เออแต่จะว่าไปผมเปิดห้องนั้นยังไงวะ เออนั่นแหละอร่อยอร่อยอร่อยมาก ถึงแม้กูจะเทนมไว้อีกทางนึงแล้วเองไปเลียอีกทางนึงก็เหอะ เอาล่ะก็ได้เวลา ปึ๊บหยิบอันนี้มา space เพื่อเปิดเมนูแล้วเลือก item โอเค น่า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 อย่าหาว่าไม่เห็นนะไอ้เงาเปรต เอาล่ะ space เปิด item เลือกของ โอเคแล้วก็เอาวางไว้ ทีนี้ก็รอ เอาละไอ้หนูเออโผล่มามามาติดกับอ่า แตกงัว ทำอะไรมาได้บ้างบ้างวะเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ถังเหรอเอาโยนใส่หน้ามาได้ปะเฮ้ยหนูฟันผุ อันเนี้ย Q กับ E cycle อ๋อโอเค อ๋อนี่คือขวานอย่างนั้นเหรอโอเคไม่ต้องห่วงข้าจะโอ้ เว็บ รอด อ่ะนะผมรู้แล้วว่าเราจะเอาขวานไปทำไมครับผมมีอยู่สองอย่าง ฟันอันนี้แล้วก็ฟันไอตัวที่อยู่ในห้องน้ำครับผม What the fuck are you? Nope Nope What? บ้านนี้มันอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้วะเนี่ย ใครมันยืนอยู่ในห้องนอนแม่แม่พาป้าไม่ได้อาบน้ำที่ไหนเข้ามาในห้องฟะ โอ้โหสมพอแม่เอาตะปูตอกล็อกไว้เลยเลยครับผม ไม่อยากให้เจอญาติสวัสดีครับมา ทำแซนด์วิชให้สนุกนะครับ โอเค รูปนี้รูปนี้รูปนี้อันนั้นใครนะอับราฮัมลินคอล์นเหรอ เออ นี่สวัสดีน้องสาว สังเกตชีวิตฉัน สังเกตชีวิตฉัน สังเกตตอนเช้า สังเกตทุกอย่างเออ เอาฟันโอหรือว่าคิดแคทหน่อยไหมซีเรียสว่ะ เฮ้ย what รูปลิงคอล์นหายหายไปไหนวะ โอเคโอเคโอเค อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง โอเคเรียบร้อย ก็ อันนั้นเงาใครวะนั่นเงาลิงคอล์น เสียงอะไรอ่ะ แม่ โอ้ my god What the fuck are you? ฮัลโหล เฮ้ย เงา เปิดไฟเปิดไฟ ฮัลโหล สวัสดีจ้ะหนูฉันแค่แอบดูนิดหน่อยนะ ฉันได้กินเลือดนะไม่แน่อาจจะมีบางอย่างผิดพลาดไปก็ได้ถั่วต้มค่ะมีบางอย่างผิดพลาดแน่นอนค่ะเห็นนั่นไหมคะบ้านนี้มักจะมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นบ่อยๆนี่มึงเรียกนี่ว่าน่าสนใจเหรอเดี๋ยวหนูดูเหมือนว่าหนูจะเจอเรื่องที่ร้ายๆเรื่องแย่ๆอยู่นะ เออ แย่หน่อยนะที่น้องของหนูเนี่ยช่วงนี้จะดูรู้สึกว่าจะจิตตกนิดนึงนะ เธอต้องการพี่สาวของเธอมากตอนนี้ยิ่งต้องการมากกว่าเมื่อก่อนซะอีกดูเธอให้ดีนะทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยปกป้องเธอด้วยนะโอ้โหขอบคุณครับป้าถึงแม้ป้าจะคอยาวประหลาดเป็นบ้าเลยแต่ โอ้โห ป้าเป็นอย่างเดียวที่คุยแล้วผม what the what did this อ้า เอออ้าผมก็ขยับได้เฮ้ยน้องปกป้องพี่ด้วยน้องเฉาปก what the fuck โอ้ my แมวแมวปกป้องกูด้วยแมวแมวแมวโอ้ไม่ช่วยกูเลยไม่ช่วยกูเลยแมวแมว แตกเกิดอะไรขึ้นกับบ้านดีวะเนี่ย โอ้โหว้าวว้าวว้าวแมวไฟไหม้แมวแล้วไฟไฟแมวไฟไหม้แมวไฟไหม้แมวไฟไหม้เออเออ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เอ่อป้าช่วยดูด้วยป้า what the เออบ้านนี้มันเกิดอะไรไปกันหมดวะเนี่ยเอาละ speedrun ก่อนอื่นปลุกแมว อึ๊บถ้าจำไม่ผิดเหมือนในห้องที่มีหนูจะมีถังอยู่น่าจะเอามาลองน้ำนี่ได้เอาละไอ้หนู โอ้ เอาละไอ้หนู มา โอเค อึ๊บเอาละคราวนี้กูจะไม่พลาดละ เออลาก่อยโทษทีเพื่อน แตกเองด้วยตัวน้อยต้องกันไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้ฮะเดี๋ยวมันจะกลายพันธุ์อีกได้ถังแล้ว เราต้องปกป้องแม่เอาถังมาวางไว้ ใครใครใครขำใครขำหาเรื่องเหรอ เอาเอาถังวางยังไงเนี่ยให้มันตรงเนี่ยอย่างนี้เหรอ อ่าโอเคเอ่อเอ่อน้องสาวน้องน้องน้องอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้านะน้องอย่าอย่านั่งอย่านั่งโอเคเออเออเออกูแย่งนั่งได้ไหมแย่งแย่งแย่งขวานขวาน มันต้องมีวิธีอื่นที่ช่วยนางได้สิฟ้า เอาล่ะห้องห้องนี้อาจจะเป็นได้ โอเคป้านั้นไม่อยู่เอาล่ะรอด โอ้ น้องสาวแม่ทำแซนด์วิชเสร็จแล้วรับทราบค่ะ มาละกินเร็วรับทราบค่ะแม่แต่หนูเจอของดีค่ะนี่คืออะไรเนี่ย เหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ใต้ผมนั่นนะ เอ่อแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแม่เรียกไปกินแซนด์วิชครับผม กินแซนด์วิชดีกว่า ไม่ อ้าวเว็บอ่า อย่างน้อย แซนด์วิชสองอันก็เป็นของกู โอเคเออเก็บไว้แล้วกันสวัสดีครับป้าเอาแซนด์วิชไหม สวัสดีอีกรอบจ้ะหนูเหมือนว่าหนูจะโดนคำสาปบางอย่างของบ้านเนี่ยนะป้าเห็นหลายครอบครัวแล้วเข้ามาที่นี่แต่ไม่มีใครก็น่ารักเท่าหนูนะจะว่าไปไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวไปหนูหนูเป็น เด็กสาวที่แข็งแกร่ง ป้าเชื่อว่าหนูจะหาทางออกได้แน่นอนแล้วอันที่จริงอ่ะน้องสาวของหนูอ่ะเป็นหญิงที่ใจดีมากเลยนะเป็นเด็กที่ใจดีมากแต่บ้านเนี่ยกำลังครอบงำเธออยู่เธอไม่สามารถสู้มันกลับได้ฉะนั้นหนูต้องพาเธอไปสู่ที่ปลอดภัยนะ อ่า พูดถึงเรื่องความปลอดภัยนะป้า นาง เล่นเปียโนอยู่ห้องข้างๆโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะมันสำคัญมากเลยนะที่หนูจะล้างคำสาปนี่แท็บบี้โอเคผมชื่อแท็บบี้ใช่ไหมรับทราบฮะ เฮ้ยแมวไฟไหม้แมวไฟไหม้โอเคโอเคโอเคแมวไฟลุกรู้แล้วอ่ะไหวพริบไหวพริบ อ่า วู้ เกือบไม่รอดแล้วเจ้าเหมียว โอ้ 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 มา What the fuck is happening? เจ้าเหมียวเหลือแค่เราสองแล้ว โอ้เลือดอีโกโอตาย เฮ้ยผมขยับได้ เอาไงกับผมนี่วะเนี่ยกู มีอะไรให้ใช้มั่งแซนด์วิชผมไม่โอเคผมไปแล้ว วัดทำไมรูปผมกลับหัว แล้วบ้านนี้ทำไมมันเงียบกริบขนาดนี้วะเนี่ย เอ๊ะ ห้องนี้มีอะไรอยู่วะ อืม เที่ยงคืนแล้ว น้อย ปากลับมาบ้านแล้ว What the เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แล้วตัวผมหายไปไหน อ้าม พ่อจู่ๆก็รู้สึก อยากแดนซ์ขึ้นมาเหรอ อ่ะหนูแนนด้วยคนท่าอะไรก็ไม่รู้แต่กูเต้นไปก่อน พยายามจะต่อยวิญญาณอะไรหรือเปล่าพ่อผมว่าเกมบั๊กอะฮะ เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าไป cutscene ที่หมอที่เข้ามาในบ้าน มีอะไรก็ไม่รู้โผล่มาตรงเตียง เพราะว่าบั๊กแล้วแหละเอาใหม่เอาใหม่อะล่ะเหมือนว่าถ้าเกิดเรากลับมาในห้องนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นแฮะฉะนั้นเดี๋ยวผมจัดการเอ่อเรื่องนั้นทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมกลับมาตรงเตียงอีกรอบพ่อมาแล้ว โอเคโอเคถ้าจำไม่ผิดเตียงเตียงเตียง เอ่ม ตอนนั้นผมทำไงว่าเตียงโอเคเอาละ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 เตรียมเตรียมเตรียมตัว เตรียมตัวนางถือมีดมาด้วยไม่ไว้ใจเอาล่ะโทษทีป่ะ อ้าว ลูกกระตากู สรุปเราช้าเกินไม่ได้แฮะถ้าเราช้าเกินตานั่นจะมาก่อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงเอ่อไม่แน่ผมอาจจะต้องสำรวจก่อนก่อนที่จะไปทำแบบนั้นก็ได้ครับผม เอาล่ะโอเค เอ่อต้องดู ทุกสิ่งทุกอย่างดีๆผมอาจจะจำเป็นต้องเข้าไปในห้องนั้นก่อนผมต้องทำอะไรผิดลำดับแน่นอนเลยเอาล่ะห้องนอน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 ด่วนเลย What the เราเคยอยู่ที่นี่มาก่อนหรือเปล่า เธอจะอุ้มฉันหรือเปล่าโอเคอุ้มค่ะ What the fuck was that ไอตัวนั้นมันตัวอะไรวะ จับแม่ม บ้านนี้มันเป็นอะไรกันไปหมดวะเนี่ยอ๋อหอยทาก สวัสดีเจ้าหนู มาไงวะเนี่ยคุยได้ด้วยเออว่าไงเพื่อนตัวน้อยน่ารักของฉันอ่ะไม่ใช่มันพูดถึงตัวในเด็กนี่หว่าอ่ะว่าไงแม่หนู ฉันชื่อว่ามาร์ตี้ฉันเป็นหอยทาก ดูเหมือนว่าเธอจะมีปัญหานิดหน่อยอะนะตอนนี้อืม ต้องการให้ช่วยหรือเปล่า yes yes help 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 มันด่าผมว่าช้าเหรอเนี่ย แฮมีหอยหลอดแม่เกมมันด่าหนูว่าช้า เซ็ง เออเล่นไม่จบสักทีจนเกมต้องด่าครับผมคิดดูสิอ่ะแหละลาก่อนเจ้าหนูอึบอืม มันช่วยอะไรได้มั่งเนี่ยหอยทาก ทำให้วิ่งไวขึ้นเหรอเออใช่เหมือนจะวิ่งไวขึ้นแฮะอ่ะแล้วก็ในเมื่อได้หอยทากนะฮะชีวิตก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยโอเคก่อนอื่นเรียงระดับใหม่สับห้องนี้ก่อน โอเค เปิดประตูเอาปืน เอ่อ ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องลับอะไรสักอย่าง yes คืออะไรเนี่ย รูปใครก็ไม่รู้ เปิดไฟไว้ก่อนอันนี้คืออะไรเพื่อนฮัลโหลทำอะไรได้บ้างเนี่ย จับ มันถืออะไรไว้อะ Use arrow key to aim อ่า โอเคหนังกระติก อ๋อใช่ได้ใช่ทีนี้ผมก็ใช้หนังกระติกยิงไออันเขาเรียกว่าอะไรวะ ยิง อ่าไฟได้แล้วโอเค เราก็ทำลายเปียโนก่อนที่น้องจะมาถึง เอออ๋อแล้วก็กระสุนปืน โทษทีน้องแต่สายไปนิดนึงอะไรเออเออกระสุนปืนกระสุนปืน pick it up โอเครับทราบทีนี้แมวก็จะมาเราก็เอาน้ำมาราดตรงนี้ก่อนก่อนที่แมวจะโดนไฟคลอก เอาล่ะป้ามีอะไรช่วยเปล่า How fit on your family pain บ้านนี้เอ่อกินความเจ็บปวดของครอบครัวเธอแท็บบี้อย่าให้มันชนะเธอได้เธอต้องหยุดมัน เราแตกต่างจากทุกคนเราสามารถจำได้เมื่อมัน reset พวกเขาจะลืม แต่ใช้มันให้เป็นประโยชน์ อ๋อ โอเค โอเครับทราบเอาละไอ้ ตู้เย็นเปรต กูพร้อมกูพร้อมทำไงให้แม่ตื่นอ่ะยิงยิงหนังกระติกใส่แม่ได้ปะแม่ตื่นค่ะตื่นค่ะแม่ตื่น ตื่นสิเฮ้ย ตื่น ตื่น มืดแล้วมืดแล้วกูเตรียมตัวแล้วเอาละก่อนอื่นผมว่าผมยิงหนังกระติกใส่ไอ้ผีตู้เย็นนี่ก่อนดีกว่า ยิง ยิง ปืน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  กอ้าขวานฟันได้นี่หว่า อ๋อ ไม่ทันแล้วเอาล่ะปืนเหลือไว้ใช้ได้อย่างเดียวแล้วแหละมาถึงแล้ว เข้ามาสิเข้ามาสิเออ ได้เฉย โทษที ยากกว่าที่คิดไว้นะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายผมรู้วิธี จัดการกับมือนั่นแหละผมเชื่อว่าถ้าเกิด ตัว ตัวผู้หญิงตัวแม่ของเกมนี้ไม่ตาย ผมไม่โดนฆ่าฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ priority ลำดับหนึ่งอย่าให้นางตายโอเครับทราบทำตามลำดับแมวแมวมาก่อน speedrun speedrun ที่ใช้เอาละ เล็งยิง เล็งยิง เออนั่นแหละ โอ้โอเค ทีนี้น้องสาวก็จะไม่เจออันนี้ละ ไม่ เขาตายแล้วฉันเกลียดสิ่งที่ฉันเห็น What the หมายความว่าไงหนูไปไหนไปไหนไปไหนเองจะไปไหนเองจะไปไหนเองจะไปไหนอ่ะล่ะผมไม่รู้ว่านางไปไหนฮะแต่ผมว่านางเขาเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ ไม่ก็ห้องตัวเองเอาล่ะแต่ที่แน่ๆกู เด็กๆแซนด์วิชพร้อมแล้วสักครู่ค่ะแม่ หนูฆ่าปีศาจในห้องน้ำก่อนโอเค เอาล่ะ เร็ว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 ขอดูเช็ค เกิดอะไรขึ้น ฉันเกลียดตอนเช้า โอเค เอาละ ฉันเกลียดกำแพงนี้โอเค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  เอาละปีศาจในห้องน้ำไม่อันนี้ละเอิ่มเอิ่มแล้วผมทำไมผมเป็นอย่างนั้น no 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 God damn it What the เมื่อกี้ผมว่าผมทำผิดไปแน่เลยที่ผมฆ่าปีศาจในห้องน้ำไม่แน่น้องสาวผมอาจจะคุยกับปีศาจในห้องน้ำก็ได้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน แต่ไม่สิตุ๊กตานี่หยิบได้ ผมต้องเรียงอ่าผมต้องใช้เวลาคิดน่ะ น่าจะต้องพักตอนนี้ไว้ไว้ก่อน แต่ก่อนอื่นผมขออยากรู้ให้ได้ก่อนว่าขวานสับแขนไอ้ปีศาจนั้นได้หรือเปล่า เอ่อตุ๊กตาตุ๊กตาใช่ใช่ใช่ตุ๊กตาตุ๊กตา Yeah, for heavy you hold me yes มานี่มานี่น้องสาวตุ๊กตา พี่เอาตุ๊กตามาให้น้อง Hey, where you find her? I have been searching for her. หาเธอมานานแล้วอยู่ในห้องฉันเอง I can keep her. I'm too old for doll. You can keep her. I'm too old for doll. เออนี่นี่ตุ๊กตา ตุ๊กตา เอาตุ๊กตาไปแม่ดู งานเข้าเอ่มเอ่มต้องคอยอยู่เป็นเพื่อนนาง ต้องคอยอยู่เป็นเพื่อนนาง น้องสาว โอเคมาฉี่เฉย Oh my fucking อ่ะล่ะถ้าฟันตุ๊กตาได้ปะวะ โอ้ได้เว้ย ตุ๊กตามีผีสิง เอาแล้ว เอาแล้วคำตอบเริ่มมาแล้วฮะคำตอบเริ่มมาแล้ว ไอ้ตุ๊กตานั้นมีผีสิงอยู่ แล้วผมฟันตุ๊กตาทิ้งไปแล้วเอาละรอรอสวัสดีครับป้า ป้ามีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมเพราะพี่ได้ไอเดีย Your sister is poor hat โอ้ยไม่มีประโยชน์เลยป้าเอาละรอ ดัก มึงออกมา มึงออกมา เออเออเออ นั่นแหละ สวย โอ้โอเค แล้วไงต่อเมียวเอาละแล้วก็ อันนี้ อันนี้คืออะไรโอ้เข้าไม่ได้เพราะห้องไฟไหม้เอาละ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 รอผู้ชายมา มันล้ม แล้วโป้งนับนับไอ้ผีเป็ดไปพ้นอู้ปั๊บเอาล่ะก็ผมต้องใช้เวลาคิดทบทวนสักหน่อยนะ ว่าต้องทำยังไงให้มันทันเหตุการณ์ต่างๆ ที่เขาต้องคอยประคับประคองทั้งหลายครับผมเอาล่ะ เดี๋ยวผมกลับมาในตอนหน้าครับผมแล้วกะว่าตอนหน้าคงจะเป็นแบบหวังว่าคงจะไม่มีchapter สองหรือว่าอะไรประมาณนี้ที่มันยากเกินไปนะเอาล่ะสำหรับตอนนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดใครมีทิปไม่ต้องพิมพ์ครับเดี๋ยวผมพยายามคิดหาเองครับผมเกมนี้สนุกผมยอมเสียเวลานั่งคิดเอง เกมนี้ดี เกมนี้ดีครับผมผมอยากลองผิดลองถูกว่าแต่ละอย่างถ้าเกิดทำพลาดไปจะเกิดอะไรขึ้นมั่ง แล้วถ้าเกิดทำสำเร็จจะมันจะได้อะไรแบบ epic กลับมาหรือเปล่าครับผมผมอยากรู้ อยากรู้จริงๆ ฉะนั้นห้าม spoil เด็ดขาดโอเคนะเอาล่ะสำหรับตอนนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับผมถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนะครับสำหรับตอนนี้บ๊ายบายนะครับผม